ข้าคือนักศึกษา สอบหาตำรานอกห้องเรียน ไม่ใช่วิชาขีดเขียน ไม่ได้เรียนในอาคารห้องแอร์
นาไม่ใช่สนามบอลหรอกเนี่ย
ฉันเรียนกลางแดดฉันร้อนฉันเหนื่อยฉันเพลียเหลือเกิน
นี่มันคือที่ดำนาเนี่ย นี่ไง
ฉันเดินย่ำลงย่ำฝนย่ำบนพื้นดินของไทย
นี่ไง
ฉันคือกองหนุนสนับสนุนการรบของกองทัพไทย ศึกษาตำราวิชาทหาร ข้าคือนสท
สวัสดีครับทุกคนผมผมเจ้าหมูไงนะครับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปแกล้งกัน รับน้องรอดอนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของโรงเรียนฝายนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับก็ไปดูกันเลยนะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะ ผมก็เป็นแบบว่า อะไรเนี่ยเป็นทหารจู่โจมนะครับสายบวกนะครับสายบวกนะทุกคนตรงนั้นก็จะเป็น ที่รอดอประชุมกันนะครับท่านผู้ชม และผมก็เป็นสายบวกนะครับดูสิสายบวกสายบวกจริงๆด้วยนะครับท่านผู้ชม โอเคเราก็ไปดูกันเลย โอเคครับก็มีการทำโทษกันแล้วนะครับท่านผู้ชมจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลย ไงครับ ดูมันเป็นจะอ่อนมากเลย
เอาวินเดี๋ยวเดี๋ยวเอาวินวินเดี๋ยว โอ้เดี๋ยวโอ้ หยุดไปเลยแหละเอ้ย
โอเค
เอา
เราจะ รับน้องตอนไหนครับพี่
จักรอย
เออ โอเคครับนี่ก็คือการแกล้งของเด็ก
เกินสามสิบจับกิน
นี่คือน้ำสีเขียวเมื่อกี้ก็นี่ก็คือน้ำ บอระเพ็ดที่ อ่าอะไรนะ
โอ้ยเจ้าขออันมาเลย
เทือกเขาหิมาลัย ชิมให้ดูนะว่ามันเป็นของจริงไหม
จัดเลยครับจัดเลยครับ
นี่นะ
จัดเลยครับจัดเลยครับ
โอเคมันก็เป็นของจริงนะผมเป็นเลย ดูสิน้ำมัน
ไปหลายบัว
เออผม อันนี้ผมก็แค่ทดลองครับผมไม่ได้ผมอะไรผมทำท่าเฉยๆกูถ่ายคลิปก็ได้
เออแล้วมึง
โอเคครับมันก็จะทำโทษกันแล้ว เอาแล้วเลยเลย จัดการมัน
สิบครั้ง สอบหาตำรานอกห้องเรียน ไม่ใช่วิชา
เกินเวลาเกินเวลา
ขีดเขียน พี่บอกว่าไม่ได้เรียนในอาคารห้องแอร์ ฉันเรียนกลางแดดฉันร้อนฉันเหนื่อยฉันเพลียเหลือเกิน
เฮ้ ไปแล้วครับ
ห้า สี่
ฉันเดินย่ำลงย่ำฝนย่ำบนพื้นดินของไทย
สาม สอง หก
เย่
ฉันคือกองหนุนสนับสนุนการรบของกองทัพไทย
เราต้องได้เล่นแบบนี้นะครับท่านผู้ชม โอเคครับตอนนี้เราก็ไปหา
ศึกษาตำราวิชาทหาร
ที่พรางตัวเส้นกกไม้นะครับท่านผู้ชมโอเคไปเลย
ข้าคือนส
<laughs> ก็ผมจะไปหาเออ
ท
กกไม้น้อยๆนี้เนาะ
ข้าคือรอดอ
มาพรางตัวให้มันเนียนสักนิดนึง
รักษาดินแดน
ไป ได้
ไม่ต้องตัดหัวเรียนแม้ยังเรียนอยู่ม.ปลาย
ก็ถึงตอนทางหน้าแล้วครับท่านผู้ชม
มีทั้งหญิงทั้งชายมาศึกษาเล่า
ยังครับ
เรียน
ครับ ดูสิ
สีมันหนา มันล้างไม่ออกครับพี่ มา
เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้สุดยอดครับ
ดูบรรยากาศรอบนอกนะครับ มันก็ ดีอยู่นะ
สีเขียวมันต้องสีเขียว
ทั้งเขียวทั้งเหลือง ดูสิ เขาก็ต้อนรับดีมากเลย
วันเดฮักวันนี้แม่งเดฮัก
<laughs> คุณเป็นยังไงครับคุณมัง <laughs> เขาคงจะเหลือใจมาก
ไอ้ยังไหนไอ้
โอ้โห
ไอ้ยังไหน
ไอ้เหี้ยเกิน อะไรเนี่ยหันหน้ามาสิ พางตัวเหรอครับ นี่แน่นี่แน่ หน้าผากครับพี่หน้าผาก โอเคมันก็เปลี่ยนตอนเรียงหนึ่งแล้วครับ แล้วก็เปลี่ยนแถวตอนเรียงหนึ่งแล้ว แล้วเราก็จะพร้อมจะเดินทางแล้วนะครับท่านผู้ชม
เย้เนาะยูทูบเบอร์วันนี้
ใช่แล้วผมเป็นยูทูบเบอร์ที่แข็งแกร่งที่สุด แล้วก็กินน้ำปานะประโยชน์ครับ เอ๊บ
เฮ้ยไม่
มาแล้วเลย
ใครทิ้งนะไม่ต้องเกินใครทิ้ง
เอ๊บ ไม่ เป็นไงบ้างครับ ผมครับผมมากเลย
อ่ะ
เป็นไงบ้างครับ
ไป ไป เจ็บโอ้ ใส่เยอะมึงใส่อะไรเยอะวะ ใครทิ้งนะไม่ต้องไม่ต้อง
เป็นไงครับ กินทุกคนครับกินทุกคน
โอ้ย อาบัก กันนั่นเลย
เอออย่างนั้นละ แล้วก็ออกเดินทางไปแล้วนะครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ออกจากโรงเรียนกันแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ โอเค ด่านแรกที่เราจะไปเจอคือด่านอะไรเราก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชม และก็รับรองว่าผมต้องผ่านทุกด่านแน่นอนเพราะผมคือเทพอูไง โอ้หมอบอีกแล้วก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงจะหมอบนะครับ ท่านผู้ชม เอา ไป
ข้าคือนักศึกษา
ลงบ่อลงบ่อ ลงบ่อเหรอ
ตำรานอกห้องเรียน ไม่ใช่วิชา
ดูสิ พวกมันเล่นขี้ต้มก่อนผมแล้ว
ไม่ได้เรียนในอาคารห้องแอ
ดูสิ
ร์
นี่ก็คือขี้ตมนะครับท่านผู้ชม ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะลึกขนาดไหน
โอ้ย
ก็ดูสิครับท่านผู้ชม ก็ไม่อยากจะโม้นะ
อ้าวท่านผู้ชมมันด่าฉันผม
มันท่านผู้ชม มันรู้สึกร้อนมากเลย
เรารู้อยู่ว่าจะรับ
ท่านผู้ชม
ตำราวิชาทห
ใครเอ่ยไม่เปียก
ข้าคือนสท
โอ้ส้นตีน
ข้าคือรอดอ รักษา
เป็นไงบ้างครับ
ส้นตีนแห้งครับ ตีนตีนยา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 ขยับ
ดูสิ ผมอาบน้ำมานะครับท่านผู้ชมแต่เสียใจด้วยว่าน้ำมันมีขี้ตม ดูสิท่านผู้ชมผมรู้สึกว่าด่าของผมนี่เต็มไปด้วยขี้ดินทรายนะ ใช่แล้วมันเยี่ยมไปเลย ซึ่งผมก็อยากอาบน้ำนะแต่เสียใจด้วยไม่มีน้ำสะอาดให้ผมอาบเลย ใช่ไหมกากะ
ยังภาคเพียร
สวัสดีครับผมแบกึง เมื่อนี้ผมก็สิมาเร่งรอดอกัน มาฝากช่อง
มาร์คซักกระเบิก
ช่องอะไรนะครับ
มาไปไหน
ว่าช่องมึงไหม
ช่อง
มาริกิก๊อก
พรครับ
ฝากเพจบุ๊คครับ
เฟซบุ๊กปฏิภาณทองเงาครับ
โอ้ปฏิพันธ์
ส่องก็จะรู้ครับว่ามีอะไรมั่งครับ
ใช่แล้ว นี่ก็โอ้พวกกงโลกครับท่านผู้ชมเขาขี่รถไป ก็ไม่อยากจะสะออนไปไหนนะ ใช่แล้ว โอเคเราก็หมอบอีกครั้ง เพราะว่าเจอระเบิดนะครับเมื่อกี้
ยิงไม่ว่ากูดอกเสด็จ เหม็นอีดีดิ
เออ
พักเลยก่อนพักเลยก่อน
แก่งเลยนะ
ลุกลุกลุก
โอ้ ผมรู้สึกว่าผมลุกไม่ขึ้นนะครับท่านผู้ชม
ชิวๆครับ
เป็นไง
ชิวๆครับ
ชิวๆผมก็ไม่ได้เท่าไหร่นะครับน้องๆก็ ก็ธรรมดาครับเพียงแค่มีขี้แบบขี้โตมารวมกันเฉยๆ ดูครับท่านผู้ชม แน่นอนเราต้องหมอบ โอ้ เห็นไหม ว่าผมดูดีไง
อ่าบูไปแล้ว ผมไปมันโดดลงให้เขาเจ้า
ผมก็แดดแล้วก็ร้อนมากนะครับท่านผู้ชม ดูสิ ลืมครับขอโทษ ขอโทษครับ
คำสั่งเหรอ
โอ้ยผมต้องได้กินน้ำปานะอีกแล้ว
แดกแดก
โอเค
ลุกลุก
เสียใจด้วยผมมากิน
สีไหมดิ
อะไรในดูซีแมสของมัน เอาเลยเอาเลย ผมก็ไม่อยากจะโม้นะครับน้อง
โอ้ขา
เอาสีหมอบ
ไป เรียบร้อยเทียบลูกดังสิบรอบ
โอ้ผมก็ได้ลูกนั่งก็ไม่เท่าไหร่นะ หนึ่ง สอง สาม เก้า สิบ ไปยังไง
ร่างนาฬิกา สิบสี่นิ้ว
โอ้ย มันก็ระเบิดอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม ไปเลย ภาพเลยรอ โอ้ขังขี้ตมอีกแล้วครับท่านผู้ชมก็ไม่อยากจะมัวผมก็เกลียดขี้ตมมาตลอด ตั้งแต่เกิดเลย โอเคเราก็จะมาลงกันนะครับท่านผู้ชมโอ้โห ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าผมจะไปได้ไหม เออ ผมไปได้เหมือนเดิมครับ เป็นไง โอ้ย ไอ้เรื่องอะไรอะไร อ่าเขาไม่แห้ง มันเขาลิ้นใจอะ
ไม่กลางครับไม่กลาง
โอ้พระเจ้าช่วยนี่มันน้ำอะไร อ่ะ เฮ้ยเพื่อนกันบอกกันหนักแค่ค่ะ ยาเดี๋ยวคนป่วย ขั้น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  มึงใจเฮ้ยมึงไปใจ ไปเลยไปเลย จัดการมันจัดการมัน ฟังกู เออฟัง จับเลย เรื่องผมเรื่องสมมาเหนียว คุณไม่อยากจะโม้ครับ คุณไม่อยากจะโม้ครับ
พี่โอยไปตอนไหนอ่ะ
โอ้โห
โม้ครับ ไปลงนามรอบสองกูโดน
ผมก็ติดอันนี้
ระวัง ระวังพอโดนหัวกัน
ฉันเหนื่อยฉันเพลีย
ดูนี่ครับก็ง่ายเองนะครับท่านผู้ชม ไม่อยากจะโม้อ่ะพี่ก็
ยำฝนยำบนพื้นดินของไทย
พี่ไม่ทำดิ
ฉันคือกองหนุนสนับสนุนการรบของกองทัพไทย
ก็สนุกมากนะครับท่านผู้ชม อะไร
ศึกษาตำราวิชาทหาร
เป็นไง
ข้าคือนสท ข้าคือรอดอ
<laughs> จะกลับมา กลับมาเลย
ไปไปไป พวกเรียน ปลาย มีทั้งหญิงทั้งชายมาศึกษา เล่าเรียน ทั้งผู้สาวสวยอึดถึกทน ยังภาคเพียร เรียนวิชาทหาร ได้ความสามัคคี
ยังก่อขั้นไปพะนะ
ฉันเรียนกลางแดดฉันร้อนฉันเหนื่อยฉันเพลียเหลือเกิน
โอ้ยขี้ตมโอ้ขี้ตมอีกแล้ว ดูสิท่านผู้ชมขี้ตมอีกแล้ว
พื้นดินของไทย
ผมนึกว่าแต่ที่ดำนาไม่ใช่สนามบอลหรอกเนี่ย
สนับสนุนการรบ
นี่มันคือที่ดำนาเนี่ย
ไทย
ดูสิ
ศึกษา
เดี๋ยวไอ้ยาเลย
วิชาทหาร
เอาบังมาก่อนนี่ไง เล่นคุยอะไร ขอโทษขอโทษ
ไปกลางมุ้งเลยไปกลางมุ้งไปกลางมุ้งเลยกลางแขนขึ้น
ดูสิครับผมก็โดนกลางมุ้งแล้ว
พี่มังลุกแขนลุก
นี่ก่อน เป็นไงล่ะ ผมคันนะครับท่านผู้ชมไม่อยากโม้
คานคาน
เอาคานเนี่ยเดี๋ยวคานอย่างเดียว
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับผมถือได้ผมถือได้เอาน้ำอันนั้นไม่กินเลยน้ำนั้น หิวน้ำไหมหิวน้ำไหมมีน้ำมีน้ำ
เอาไหมน้ำ ความสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชม เริ่มเมื่อยแล้วเว้ยวะ เห็นว่าอะไรขึ้นเนี่ย โอเคครับผมก็จะเป็นคนสุดท้ายนะครับ สวรรค์เรียกไปแล้ว ดูสิ ช่างมันยุกมันย่ำมาค่อย ได้ไหมเนี่ยขอเนี่ยขอเนี่ย เฮ้เฮ้เฮ้เอ้าเออ ผมก็จะไปกวนมันนะครับท่านผู้ชม ว่ามันเป็นยังไง มันแกล้งผมใช่ไหมครับท่านผู้ชมโอเคมันก็จะเจออึ่งน้อย อ่ะเรามีอะไรให้ ฮ่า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  เป็นไงครับ